Drive safe.
คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ขับรถเล่นนะครับ
Turn right.
เกือบ 3,800 กิโลโดยใช้รถเริ่มต้นนะครับ ที่ได้แจกฟรีกันทุกคน เป้าหมายเนี่ยก็คือการทดสอบนะครับว่า
Turn left.
น้ำมันนะครับ ถ้ามันหมดเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะ ว่าถ้าน้ำมันหมดระหว่างทางเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราควรจะเติมน้ำมันไหมนะหรือว่าเราควรปล่อยให้น้ำมันหมดดีเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าจอดนิ่งๆเนี่ย ถ้าจอดนิ่งๆนะครับ เหมือนน้ำมันมันจะไม่ลดนะ ถ้าจอดนิ่งๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองจอดนิ่งๆดูว่าน้ำมันเนี่ยมันลดไหม ถ้าเราจอด นิ่งๆนะครับ
Keep straight.
ไม่ทำอะไรเลย หรือว่าเปิดแอร์ไปด้วยก็ได้เปิดแอร์ไปด้วยก็ได้นะครับ เปิดที่ปัดน้ำฝนนะ เปิดกระจกเล่นดูว่า น้ำมันเนี่ยมันจะลดไหม เปิดไปก่อนนะครับ เปิดไป ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับระบบน้ำมันอยู่แล้วเนาะ ถ้าใคร รู้เรื่องระบบรถนะครับ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันไปเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ การเผาผลาญของเครื่องยนต์ ส่วนระบบพวก เนี่ยมันเป็นระบบไฟฟ้านะครับ แบตเตอรี่ มัน ไม่เกี่ยวกันนะครับ แต่ผมอยากรู้ว่าเกมเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันไหม เดี๋ยวผมจะ อยู่แบบนี้นะครับ สักพักหนึ่ง เปิดให้หมดนะครับ อะไรที่เปิดได้ ตอนนี้น้ำมันอยู่ที่ประมาณ มันจะมีขีดเล็กๆตรงหน้าจอ GPS อยู่เห็นไหม มันจะอยู่ครึ่งกลางระหว่างขีด แบบนั้นนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันลดไหม ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ ก็คือจอดไว้เฉยๆเนี่ยไม่ขับนะครับ สักประมาณ 3 นาที ผมจะทำแบบนี้นะครับ บีบแตรไปด้วย เปิดไฟไปด้วยเลย ก็ทำทุกอย่างนะครับ น้ำมันเนี่ยอยู่ที่เดิมนะครับ ขีดเดิมเลยสรุปว่าพวกนี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับระบบน้ำมันนะครับ มันก็น่าจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าพวกนี้มันคือระบบไฟฟ้านะครับ ระบบแบตเตอรี่ โอเคครับ ไปกันต่อ เมื่อกี้มันอาจจะสังเกตยากนิดนึงนะครับ ตอนที่เราจอดนิ่งๆแล้วเปิดระบบไฟเดี๋ยวผมจะขับไปเรื่อยๆจนมันเกือบถึง ตรงที่มันปิดไว้นะครับ เห็นไหมครับว่า FUEL นะครับ เดี๋ยวผมจะขับไปเรื่อยๆจนมันเกือบถึงขีดนั้น เดี๋ยวเรามาจอดนิ่งๆแล้วก็ ลองระบบต่างๆใหม่นะครับ คือถ้ามันขีดเขียวมันหายเข้าไปก็แปลว่ามันมีผลนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาจอดนิ่งๆ จอดนิ่งๆแล้วก็ลองระบบไฟใหม่ ลองนะครับ ลองให้หมด ดูว่าขีดสีเขียวเนี่ย มันจะหายเข้าไปใน สีดำไหม จอดนิ่งๆก็ได้ ไม่เกี่ยวกับระบบไฟก็ได้ นะครับ เราจะจอดนิ่งๆดู สัก1นาที เราจะจอดนิ่งก่อน1นาที แล้วก็ ลอง เล่นระบบไฟฟ้าดูอีกสัก1นาที ร่วมด้วยนะครับ แต่ว่าในส่วนของความหิวกับความง่วงมันลดแน่นอนนะครับ มันลดแน่นอน ความหิวเนี่ย เท่าที่ผมลองทำคลิปทดสอบไปใช่ไหม ความหิวอยู่ที่ประมาณ 30 นาทีนะครับ 30 นาทีมันถึงจะ หมดนะครับ มันถึงจะหมด ส่วนความง่วงเนี่ย มันจะอยู่ที่ 50 นาทีนะครับ ตอนเนี้ยขีดเขียวยังอยู่นะ ยังไม่รับไปนะครับ เดี๋ยวเราลองระบบไฟฟ้าไปด้วย ซึ่งถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงนะครับ พวกนี้มัน ไม่มีผลอยู่แล้ว เพราะพวกนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับระบบ เขาเรียกว่าอะไรเผาไหม้ตอนแรกผมพูดว่าเผาผลาญเนาะ เผาผลาญอันนั้นมันเป็นไขมันนะครับ ถ้ามันเป็น รถยนต์เนี่ย เครื่องยนต์เนี่ย มันจะเป็นเผาไหม้นะครับ มันไม่เกี่ยวอยู่แล้วเนาะ สำหรับไอ้พวกนี้นะครับ แต่เวลาเราจอดเฉยๆเนี่ย จอดเฉยๆเนี่ยมันมีผลไหม มันก็ไม่มีผลนะครับ มันอาจจะลดช้าถึงลดช้ามากก็ได้นะครับ สำหรับ การจอดเฉยๆ แต่มันก็ไม่ลดเลยนะ โอเคครับ เราขับไปกันต่อ จะเห็นว่าน้ำมันผมขีดแดงสุดท้ายแล้วนะ ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้ามันหมดเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ หมดแล้วนะครับ นี่ น้ำมันหมดนะครับ เราก็กดโอเคไป มันจะเป็นการเติมให้อัตโนมัตินะครับ ใช้ 288 นะ นี่นะครับ กลับมาเต็มหลอด ตอนนี้น้ำมันใกล้หมดอีกรอบแล้วนะครับ ถ้าผมปิดล่ะ ถ้าผมกดปิดมันจะเป็นอะไร ถ้าผมกดปิดนะ มันก็เด้งให้มาเติมน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ กดไปครับ น้ำมันเต็มถังใช้ 288 นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองจอดดูนะครับ มันจะลดอะไรเพิ่มไหม
You have reached your destination.
ไม่โดนปรับนะครับ ไม่ได้คิดหักอะไรเพิ่มด้วย สำหรับเวลาน้ำมันหมดครับ
Let's get started. Drive safe.
เมื่อกี้นะครับ ผมอยู่ในห้องคนเดียวนะ แต่รอบเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้ามีคนอื่นอยู่ในห้องด้วยนะครับ มันจะเหมือนกันไหม ก็เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
Turn right. Turn left. Continue straight.
อีกคันนะครับ เดี๋ยวผมจะจอดนิ่งๆไว้ดูว่าน้ำมันมันลดไหม ก็ทดสอบไปด้วยเนาะสำหรับการจอดนิ่งๆนะครับ ตอนนี้ผมเจอด่านนะครับ ด่านมหาภัย โอ้โห ยางแตก ตรงนี้อีก ตรงด่านอีก ยางแตกแบบนี้นะครับ ระบบเป็นคนทำนะครับ ซึ่ง มันมักจะแตกใกล้ๆกับ จุดซ่อมนะครับ ก็โดน service ไปนะครับ 500 ตอนนี้นะครับน้ำมันใกล้หมดแล้วนะ ในห้องที่มีคนนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะเหมือนกันไหม เจอด่านอีกแล้วเหรอ ปิดไปก็เด้งมานะครับ กดเติม 288 นะครับ ราคามันจะไม่เท่ากันนะ แล้วแต่ ความจุของถังน้ำมันนะครับ แล้วแต่รุ่น แล้วแต่รถเนาะ อีก 300 กว่าโลนะครับ เดี๋ยวผมจะขับให้ จบงานเลย
Turn right. Turn left.
รถคันนี้ไม่ทันไฟแดงไอ้ไฟเขียวนะครับ ผมจะหัก 250 ไปเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ เราต้องเลี้ยวตรงนี้สิ เราโดนปรับแค่ ตอนที่ผมฝ่าไฟแดงเมื่อกี้นะครับ ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ เวลาน้ำมันหมดนะครับ กลางทางเนี่ยระหว่างทางนะครับ ระบบนะครับเกมเนี่ยจะ บังคับให้เราเติมน้ำมันนะครับ จะมีหน้าต่างเติมน้ำมันให้เรามากดนะครับ ส่วนราคาเนี่ยก็แล้วแต่รถนะครับ แล้วแต่รุ่นด้วย การจอดไว้เฉยๆนะครับ ไม่มีผลต่อน้ำมันนะครับ พวกระบบไฟฟ้าต่างๆก็ไม่เกี่ยวกันนะครับ โอเคครับนะเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า